นี่พี่น้อง เราจะมา ลาบเนื้อเนาะชุดหนึ่งเนาะ พอดีพี่แหลมเก็บ ไปตลาดมาเมื่อเช้านะครับผม ชุดหนึ่ง ลาบแดงลาบแดง กุ้งเปาะกุ้งเปาะ
เรามาพากันกันนี่
สากขึ้นไปอยู่มงคล นะ สากกระเบียขึ้นไปอยู่
ชอบบ่ชอบก็อยู่ในใจคนเราลูกผู้หญิงเหมือนกันนั่นบอก
เกียร์ถอด อืม ทีเด็ดลาบเนื้อ
นี่ อันที่ระบายจะโชว์นะไปยัง
ยังทุกอย่าง เล็กน้อยไปอย่างเล็กน้อยเข้า
อืม เผ็ดป่ะเนี่ยพริก พริกเผ็ดป่ะ
เพชรอยู่
เผ็ดเนี่ย
ใส่ไปโรด
ใส่หลายครับ
ใส่หลายแสบหลาย
เผ็ดบกคักแล้ว
เอาจานเอาอย่างไปพร้อมนะ
อืม
ปล่อย อยู่ในเข้าไว้
เดี๋ยว เดี๋ยวจะชิม ชิมก่อนปรุง อืม
สุรสต้องซื้อไอ้เด็กน้อยหัวกะโหลกไฟอ่ะ
อืม บอก
แซ่บ รสนั่นนะนุ มันเป็นหัวเป็น อะไรอีกเออพอพอดีอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวชิมก่อน
นั่นนั่นนะมาเดี๋ยวจะไปใส่ต้ม แต่งกิน
ก้อยขมก้อยขม ขึ้นห้องและบ้านะ ยังบอก อืม อืม ขาดขาดเหลืออย่างเนาะ
เป็นยังไง พริกบ่เผ็ดหรอ
อืม
พริกยังบ่หมู
พริกอีกหน่อย ทำนี่ก็ เผ็ดหลายเดี๋ยว นั่งไห้นะ คิดหลายสิว่าเอาพี่น้องเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวจารย์สุขจะขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้จารย์สุขด้วยครับผม เดี๋ยวพบเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ